ท้องฟ้าเหนือตัวเมืองพิษณุโลกแล้วก็อีกหลายอำเภอนะคะมีเมฆปกคลุมและมีฝนตกเล็กน้อยต่อเนื่องตั้งแต่เมื่อวานนะคะทำให้ค่าฝุ่น PM 2.5 ที่จังหวัดพิษณุโลกเริ่มลดลงแต่ก็ยังเกินค่ามาตรฐานในระดับสีแดง สถานีตรวจวัดคุณภาพอากาศของกรมควบคุมมลพิษที่อยู่บริเวณสวนชมน่านเฉลิมพระเกียรติรายงานค่าฝุ่น PM 2.5 ในช่วงเช้าลดลงจากเมื่อวานที่ 150 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ลงมาเหลือ 107 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ก็ยังอยู่ในระดับที่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพนะคะ
ส่วนที่จังหวัดลำปางค่ะหน่วยงานภาครัฐและประชาชนร่วมกันทำแนวกันไฟในพื้นที่ป่ารอยต่อดอยพระบาทนะคะบริเวณพื้นที่ป่าชุมชนอิ่วเมียนและชุมชนผาลาดตำบลพระบาทอำเภอเมืองลำปางขณะที่ทางจังหวัดก็สั่งเฝ้าระวังบุคคลเข้าออกพื้นที่ป่ารวมถึงจัดชุดลาดตระเวนเข้มข้นในช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์นี้เนื่องจากสถิติที่ผ่านมามักเกิดไฟไหม้ขึ้นในหลายจุดพร้อมๆกัน
ไปดูที่เชียงรายนะคะค่าฝุ่น PM 2.5 นั้นเกินมาตรฐานติดต่อกันเป็นวันที่ 4 แล้วนะคะปัจจัยสำคัญมาจากการเผาเตรียมพื้นที่การเพาะปลูกนะคะ โดยก่อนถึงกำหนดประกาศห้ามเผาในที่โล่งทุกชนิดโดยเด็ดขาด 60 วัน ตั้งแต่วันที่ 15 กุมภาพันธ์ไปจนถึง 15 เมษายนค่ะ